สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถยนต์มือสองเพื่อคุณครับผมผมปิ๊กครับฝ่ายขายรถยนต์มือสองบริษัทรถดีเด็ดออโต้จำกัดนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดู ตัวนี้เลยครับ โตโยต้าครับผม Vios นะฮะเข้ามาสองคัน นะครับ ด้านหลังครับผมเดี๋ยวพาไปดูกันเลยครับผมสำหรับรถยนต์นะครับสองคันนี้เป็น ยี่ห้อโตโยต้านะครับรุ่น Vios นะครับเครื่อง หนึ่งจุดห้า ครับเกียร์ออโต้สีบรอนซ์เงินนะครับทั้งสองคันเลยเดี๋ยวผมพาเดินดูคันแรกก่อนเลย นี่ อืมก็ รถยังไม่ล้างนะครับก็อาจจะยังมีรอยอยู่บ้างนะครับอันนี้ก็น่าจะมีรอยโดนเฉี่ยวมาบ้าง ก็ถ้ามีใบน่าจะมีใบเคลมครับเดี๋ยวเดี๋ยวทำจัดการให้นะครับก็ เดี๋ยวดูต่อกันเลย นี่ อืมโอเคเดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่านะครับ อ่า สำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์ ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะครับภายในเป็นสีดำครับผมนี่บนเบาะหนังนะฮะเบาะหนังแล้วเกียร์เป็นอ่าออโต้นะครับ แอร์นะครับระบบแอร์เป็นแบบออโต้นะครับผม ปรับออโต้ได้นะครับหน้าจอวิทยุนะครับเป็นแบบทัชสกรีนครับพวงมาลัยอ่ามีปุ่มปรับ เครื่องเสียงนะครับวิทยุนะฮะ ภายในสีดำครับนี่ประมาณนี้ ครับกระจกมองข้างก็ ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับกระจกบานเลื่อน ก็ไฟฟ้านะครับเซ็นทรัลล็อกนะ อ่าดูด้านหลังนะครับผม อ่าเช่นกันครับด้านหลังก็เป็นเบาะหนังสีดำครับผมนี่ ประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ก็ถือว่าไมล์น้อยนะครับ ห้าหมื่นกว่าเองนะ รถเป็นอ่าปีสองพันยี่สิบนะครับผม นี่ห้องเครื่องครับ อ่าห้องเครื่องก็เท่าที่ดูนะครับรถเดิมๆนะครับหัวน็อตยังไม่มีรอยขยับเลยไม่มีรอยขันนะครับ อ่าหัวน็อตคานก็ยังไม่มีขยับนะครับนี่ อ่าฝากระโปรงทั้งสองฝั่งนะครับน็อตฝากระโปรงยังไม่ขยับเลยครับ อ่าสันนิษฐานเบื้องต้นก็คือรถเดิมนะครับยังไม่มีการทำสีใดๆนะโอเค เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะครับ ฝากระโปรงหลังครับผม นี่ อ่า หัวน็อต นะครับที่ฝากระโปรงท้ายก็ ยังไม่มีรอยนะก็ สันนิษฐานเบื้องต้นก็คือยังไม่เคยทำสีนะส่วนด้านในห้องสัมภาระนะครับนี่ ยาแนวเดิมครับยาแนวเดิมจากโรงงานนะครับทั้งสองฝั่งเลยเพราะฉะนั้นก็ สันนิษฐานเบื้องต้นว่า รถไม่เคยมีการชนหนักนะครับ ก็ถือว่า สวยครับรถสวยนะครับเดี๋ยวดูคันต่อไปเลยนะครับเป็น TOYOTA VIOS เครื่อง หนึ่งจุดห้า K Auto เหมือนกันเลยนะครับสีบอลเงินเหมือนกันเลยนะ พาดูรอบๆคันก่อนแล้วกันนะครับรถยังไม่ได้ล้างนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดก็อาจจะเลอะไปหน่อยนะ ถ้าเกิดว่า ใครสนใจนะครับดูคลิปนี้แล้วอยากจะเข้ามาดูรถก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับก็ อยู่ พิกัดนะครับอยู่ที่บางพลีครับสมุทรปราการนะ เดี๋ยวไปดู ภายในคันนี้กัน เลขไมล์นะครับสำหรับคันนี้ สี่หมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบหก กิโลเมตรครับผมน้อยกว่าคันเมื่อกี้อีก อ่าภายในเหมือนกันนะครับเกียร์อัตโนมัติครับ ระบบแอร์ออโต้ครับผมหน้าจอ touch screen นะครับ พวงมาลัยอ่ามีปุ่ม control นะครับที่พวงมาลัยนะ control วิทยุ นะครับ อ่าภายในเป็นสีดำครับเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนัง อ่า ด้านหน้าด้านหลังนะครับ อ่าเหมือนกันนะครับผม นี่เลย เอออ่ะเดี๋ยวไปดู ห้องเครื่องกัน สำหรับห้องเครื่องนะครับอ่าคันนี้ อ่าเท่าที่ดูก็เช่นกันนะครับก็หัวน็อตไม่มีรอยขยับเลยไม่มีการขันน็อตเลยนะครับน็อตเดิมๆนะครับฝากระโปรง เดิมครับอ่า เบื้องต้นก็คือ รถ ไม่เคยทำสีเลยก็สันนิษฐานว่ายังไม่เคยได้มีการชนเลยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับห้องสัมภาระท้าย นี่อ่า หัวน็อตครับอ่านี่ดูหัวน็อตเป็นหลักก่อนนะครับเบื้องต้นดูเบื้องต้นนะฮะ ก็ เดิมๆครับยังไม่มีการทำสีใดๆนะครับ ห้องอ่า ยางอะไหล่ครับผมนะยางอะไหล่ก็ นี่ เดิมครับยางแนวเดิมนะครับจากโรงงานเลยนะทั้งสองฝั่งนะเหมือนกันนะครับ ยังไม่เคย มีการชนไม่มีการชนหนักแน่นอนนะครับ ก็เท่าที่ดู อ่า สองคันประมาณนี้ครับสวยทั้งสองคันเลย นี่ รถสวยทั้งสองคันไมล์น้อยๆครับผมอ่ะ ประมาณนี้ครับผมครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ รถยนต์ Toyota Vios นะครับกำลังมองหาอยู่ก็ สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับรถ Vios ตอนนี้ก็มีอยู่สองคันนะครับมีเข้ามาด้วยกันสองคันเป็นรถยนต์ปี สองพันยี่สิบ ครับผมนะ ข้างในเป็นเบาะหนังนะครับ ประมาณนี้อ่าวันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ